ชื่อ
พ่อ
เราไม่เด่นไม่ดัง
ใครวะ
จะไม่ หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี
เป็นอะไร เป็นอะไร
อะไร
มาโฉกอะไรเนี่ย
ก็ลูกเรียกอะ
โธ่ยิ่งดึกยิ่งสวยแกยิ่งดึกไหมเหมือนพุ่มพวงแล้วพ่อ
อากาศมันร้อนก็ซอยผมสั้นบ้างเลยว่า มีอะไรลูกเสือ
พ่อ
เออ
แกมาก็ดีแล้ว
มาดุพ่อทำไมอะลูก
เอาต้องดูสิพ่อเพราะแกเนี่ยรักลูกลำเอียง
รักลูกลำเอียงพ่อรักเสืออยู่แล้วแต่รักอย่างเดียว
แกไม่ต้องมาพูดเลยนะแกรู้ไหมแกรักลูกลำเอียงเวลาแกนอนตายเนี่ยแกนอนตายแบบตะแคงด้วยพ่อ
เอา เสือทำไมพูดกับพ่ออย่างนี้ลูกไอ้โด
ฉันเนี่ยเป็นลูกแก ทุกวันตั้งแต่เช้ายันตอนเนี่ยฉันออกปล้นตลอดแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ตะวันเนี่ยมันไม่ออกปล้น ฟังฉันดีๆนะพ่อ ว่าเด็ดตีนขาดวันนี้ฉันไม่ยอมแล้วถ้าหากว่าแก บังคับให้ตะวันมันออกปล้นไม่ได้ ฉัน ไอ้เสือคนนี้ ก็จะไม่ออกปล้นตลอดชีวิต
ลูกเสือ
เสือ
ลูกเสือ
ฝากไว้ก่อนต่อไปเลย
ลูกเสือ
โมโหว่ะนั่งขวางเลย
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไรมึงเนี่ย
กูเป็นพ่อมันหรือมันเป็นพ่อกูเนี่ยฮะ
มันนิสัยติดแกเนี่ยพ่อ
ไอ้เสือเป็นอย่างนี้เพราะใครไอ้ตะวัน แล้วว่าไงฮะ
พ่อน้องไม่ให้ผมออกปล้นเนี่ย
ก็แค่เรื่องปล้นเนี่ยมึงทำไม่ได้หรอก
พ่อก็รู้ว่าแม่สั่งห้ามไม่ให้ผมปล้น
แม่มึงสั่งห้ามแล้วกูสั่งห้ามมึงหรือเปล่า
พ่อผมอยากช่วยพ่อทุกอย่าง
ทำงานทำการเสร็จหรือยัง
ในซ่องโจรผมทำงานเสร็จหมดทุกเรียบร้อยหมดแล้ว
ไปจับมีดจับไม้ออกปล้นกูอยู่นี่
ผมขอเรื่องเดียวได้ไหม
ทำไม
ผมขอไม่ออกปล้นเหมือนพ่อได้ไหม
ทำไมไม่ออกปล้น
ไม่ได้พ่อกับแม่เขาสั่งไว้แกบังคับให้มันออกปล้นแกไม่กลัวแม่ไง
กูไม่กลัว
ทำไมเล่า
วันนี้แม่มึงไม่อยู่
ไปไหนวะนะ
แม่มึงไปเล่นไพ่ เดี๋ยวถ้าไม่ออกปล้นแล้วกูจะตีให้ถนัดมือ
พ่อผมขอร้อง
ไปจับมีดมา
ผมไม่ไปผมกลัวแม่
จะไปหรือไม่ไป
แม่สั่งห้ามเอาไว้ผมไปไม่ได้
ไม่ไปกูจะตีให้มึงตายเลยฮะ
พ่อผมขอร้องโอ๊ยพ่อแม่
พ่ออย่าพ่อ
แม่ แม่ แม่
สิง
สวัสดีค่ะแม่แน่
สวัสดีครับสิ
ทำอะไรฮะ
ฮะ
มึงตีลูกกูทำไม
ไม่ได้ตี
อ๋อ
ไหนละไม้มีที่ไหนแล้วเอาแม่พูด
นี่ไงแม่ไม้อยู่นี่
นี่ มึงตีลูกกู
เปล่า
มึงตีลูกกูเรื่องอะไรฮะ
ไม่เปล่าไม่ได้ตี พ่อไม่ได้ตีตะวันใช่ไหมลูกตะวันบอกแม่เขาไปสิ
ว่ายังไงลูกตะวันพ่อตีตะวันทำไมฮะ ทำไม
มึงจะอะไรล่ะแม่เรื่องของเรื่องเนี่ยพ่อมาบังคับให้ไอ้วันออกปล้นพอไอ้วันไม่ยอมออกปล้นเลยตีไอ้วันเนี่ยแม่
จริงเหรอลูก
แม่
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้หน้าสิง มึงสัญญากับกูว่าอะไร ว่ามึงจะไม่บังคับให้ลูกกูออกปล้น
ไม่
ถ้ามึงบังคับลูกกูมึงจะโดนตีกี่ที
สาม
ไม่ใช่แม่5 ที
โอ้โหไอ้ลูกเฮีย
นี่มานี่เลยอีตอเหล
ไม่ได้ตอเหลแม่
มาอยู่ตรงนี้
ไม่เอามาเบาสิ
จะมาไม่มา
ไม่เอา
ไม่มากูไปเองมึงโดนหนักนะ ยืน หันหน้าไป
อย่าทำพ่อเลย
ยังกูบอกให้หันหน้าไปยังอีก ดัดจริต
แกก็ขยันกวนต้นตีนแม่จังเลย
ยืนดิ แหมอีดอก
ตีเสร็จแล้วพาไปเซ็นทรัลด้วยนะ
มานี่เลย
ไปทำอะไรเซ็นทรัล
ไปเล่นพัดลม
น่ารักนะเล่นบัลลมกูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่าบังคับให้ลูกกูออก
โอ้ เจ็บยังไงถึงมานั่งกระเด้าได้ กระเด้งอะ
แม่ไม่
มานี่เลย
ไม่เอาแล้ว
ยังไม่ครบ5 ทีเลย เร็วๆมาอยู่ตรงนี้และอย่าร้องเสียงดังให้กูได้ยินนะ กูบอกแล้วใช่ไหม ถ้าบังคับให้ลูกกูออกปล้นมึงจะต้องโดน
ยัง
กูยังไม่ได้ตีเลยมึงจะต้องโดนแบบนี้ เงียบ อย่าให้ได้ยินเสียง
โอ้โหแม่โวยร้องงอเลย
อย่าร้องมานี่ มึงจะไปไหน
เอ้ย โอ้โห นั่งเยี่ยวเป็นแม่ค้าขายข้าวเกรียบเลย อะไรของแกเนี่ยมาสลัดผ้าถุงอะไรเนี่ยมันน่าเกลียด
ไปดูที่พ่อเขาทำอะไร
หายโตจนป่านนี้มาเยี่ยวเลอะเทอะไปหมด
เป็นอะไรของมึงนะ
เหยียบเยี่ยวยื่นนะ
เหยียบเยี่ยว
มานี่
พอแล้ว
ยังไม่ครบ5 ทีเลย กูบอกแล้วใช่ไหมอย่าบังคับให้ลูกกูออกไปถ้าบังคับมึงต้องโดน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 
แต้ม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 
เฮ้ยขอโทษเร็วกว่าจังหวะนิดนึง
แต่จริตนะ
ดีจังเลยแม่จ๋า
ทำไมกูจะตีมึงไม่ได้
โอ้หนูเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยทำอะไรก็ไม่ดีก็ไม่ได้ไม่ดีก็ตีที่ผายพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนแม่งแล้ว
อ้าว ไม่ไปโรงเรียนนะโดนฉันนะพ่อ
แล้วยังไงฮะ
ครูมาตามแล้ว
กี่โมงกี่ยามแล้วยังไม่ออกปล้นกันสักที
11 โมงครึ่ง
11 โมงครึ่งมึงยังไม่ออกปล้นเลยเดี๋ยวก็ติดเที่ยงพอดี
โอ้หอยโจนี่ไม่ใช่ราชการ
อย่าให้กูรู้อีกนะว่าบังคับให้ลูกกูออกปล้น
ไปแล้ว
แล้วมีอีกเรื่องนึงนะแม่ไม่ได้บอกแก
อะไร
ก็วันนั้นนะพ่อเขาขอไปเซ็นทรัลเขาขอตังแกไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์น่ะ
เออ
เขาไม่ได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์
ไปไหน
แกแอบไปเข้าบาร์โฮสนะแม่ ไปทำไมก็ไม่รู้
กูถึงว่ากลับมาตัดผมทรงนี้เลยนะ
ก็มันเหงาอ่ะ
นี่ก็รู้อีกตะวันเป็นยังไงลูกโอ้โหลูกแม่เจ็บตรงไหนลูก
ไอ้หวานยิบหายนี่ล้วงตูดแม่
เปล่าแม่
แม่ปวดหลังลูก
หลัง
มึงเป็นอะไรกับผีกะปะเนี่ย
เป็นยังไงลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
เจ็บแม่เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้
เดี๋ยวถ้าพ่อมาบังคับอีกบอกแม่เลยนะลูกไปลูกไปแม่ทำกับข้าวไว้แล้วเดี๋ยว
โอ้ยมึงไปหมั่นไส้อะไรเขาแล้วพ่อ
ถีบลูกกูทำไมฮะ
ตะวันหมั่นไส้ไอ้วิจฐาน
ทำไม
ขอให้ทางลูกลังดีๆมีไม่วิ่งไอ้นี่เขาชอบปีนเขา
มัน
ไปลูก
พิสดาร
ไปกินข้าวเดี๋ยวกินนมนอนนะลูกนะ
นี่แล้วกินนมนอนอย่างเดียวนะมึงไม่ต้องเข้าไปจ้าเอ๋น้องนะ
ปากดี
ชอบเล่นกับน้องไอ้
รีบไปปล้นได้แล้วทำไม
แม่มึงไม่รู้อะไรเหรอ
ทำไม
ตะวันดิอะไรเหรอ
ไอ้ตะวันมันทำไมพ่อ
แม่ไว้ใจตะวันนะจำไว้
ทำไม
สักวันหนึ่งมันจะให้ทำให้แม่น้ำตาตก
ทำไมเรา
นี่ผมเห็นด้วยเหรอแม่
เห็นอะไร
ไปเล่นนครปฐมโอ้โห ไม่เป็นที่เป็นทาง
ทำไมเรา
ก็วันนั้นที่แม่ด่ามันไม่จำไม่ได้
มึงนี่รู้ดีทุกเรื่องเลยเรื่องของลูกกู
หนูสังเกตหนูนั่งตรงกลางหนูเห็นหมดเลย
ไปลูกไปเดี๋ยวไปคุยกันสองคนลูก
ยายมันนั่งตรงกลางได้ยินหมดเลย
พ่อรู้ดีไปหมดเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนี้รู้หมด
น่ะมันเรื่องจริงมันถึงไม่เถียงไงแม่
ไปได้แล้ว
เฮดิ
ไป
ไปไหนเรา
ตะวันนะไอ้ตะวัน พากูโดนตีไอ้ที่ผาย ไป เจอเจ้าทรัพย์ผู้ชายฆ่ามันให้ตายเจอผู้หญิงจับเป็นเมียพ่อ
ครับพ่อ
ยังไม่เข็ดอีก